สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากันที่สงขลานะคะ มาที่สงขลาก็ไม่พ้นทะเลนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำที่พักนะคะที่สงขลานะคะ ติดชายทะเล นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมโซริตนี่เองนะคะ นี่บรรยากาศก่อนที่จะเข้าไปในโรงแรมนะคะ ก็จะมีสระน้ำเล็กๆ ไว้อาบแดดกันยามเช้าหรือยามบ่ายก็ได้นะคะ ข้างๆก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่จะไปเข้าสู่ล็อบบี้ของทางโรงแรมนี่เองค่ะ ค่ะ ก่อนเข้ามาในโรงแรมนี่ก็ชมซ้ายชมขวานิดนึงนะคะ เพลินๆถ่ายรูปกันไปชิวๆคราวนี้เราก็จะเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็น มุมกว้างๆสวยๆ อากาศถ่ายเทสบายมากเลยค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ ล็อบบี้ก็จะมีพนักงานสาวสวยๆ น่ารักน่ารักเด็กๆนะคะ คอยต้อนรับอยู่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูป มุมนั่งเล่น มุมอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะประดับด้วยดอกไม้ ให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องอาหารนะคะสำหรับ อาหารเช้านะคะ breakfast แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายนะคะ breakfast ก็เลยไม่มีนะคะ มีแต่บรรยากาศห้องเข้ามาให้ดูนะคะ ข้างในจะเป็นห้องกว้างๆโล่งๆอย่างนี้นะคะ คราวนี้เราจะลองออกมาแล้วค่ะ ออกมาข้างนอกล็อบบี้นะคะ เป็นมุมก่อนทางออกนะคะ นี่จะเป็นไฟสวยๆ ตรงนี้ถ่ายรูปได้สวยมากจริงๆค่ะ มุมนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยนั่งเป็นคุณหญิงคุณนายได้เลย ถือแก้วกาแฟ ถือ แก้วไวน์แก้วอะไร โอ้โห ส่วนด้านราคาของโรงแรมโซริตบีชโฮเทลที่นี่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นตาม type ของห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Standard Superior หรือว่า Deluxe เลยค่ะ หรือว่าห้องสูทนะคะ โดยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ยังไงว่างๆ แวะมาพักได้นะคะ